بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอขอชุกรกับพระองค์สุบฮานะนะครับที่พระองค์ได้ ให้เราได้มี โอกาสได้มาร่วมกันในการในการทำละหมาดที่เป็นญะมาอะห์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะขอให้มาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยภารกิจในดุนยาเนี่ยมัน บีบรัดมันเร่งรีบนะครับแล้วก็มันฉุกละหุกซะจนที่ เราทำให้เราลืมนะครับลืม หน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มี โอกาสที่จะผิดพลาดได้ตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะต้อง เตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็บังคับนะตัวเรานะให้สามารถที่จะ ตัดสินใจที่จะ รับตอบรับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าให้ภารกิจในดุนยา อย่าให้ ความสนุกสนานเพลิดเพลินในดุนยาเนี่ยมันมามีอิทธิพลเหนือจิตใจเรามากไปกว่าการ พร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับในอัลกุรอานนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเรื่องราว ของคนที่ ศรัทธาที่อีหม่านแล้วก็ทำความดีนะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกเรื่องราวของคนที่ฝ่าฝืนที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแล้วก็กระทำการกระทำในสิ่งที่เป็นข้อห้ามทั้งหลายเอาไว้นะครับมากมายนะครับส่วนหนึ่งใน อัลกุรอานที่พระองค์ได้บอกถึงคนที่มีอีหม่านแล้วก็ทำความดีนะครับว่าเขาจะได้รับ การตอบแทนด้วยสิ่งที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับในซูเราะห์อัลอันกะบูตนะครับอายะห์ที่ห้าสิบแปด อัลลอฮ์บอกนะครับว่าวัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติลานุบาวิ ลานุบาวิอันนะฮุมมินัลญันนะฮ์ กุรฟาตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนะฟีฮา นิอมะอัจรุลอามิลีนนะครับในอายะห์ห้าสิบแปดเนี่ยพระองค์บอกว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็กระทำความดีเนี่ยทั้งหลายเนี่ย แน่นอนเนี่ยเราจะให้พวกเขาเนี่ยพำนักอยู่ในห้องพิเศษแห่งสวนสวรรค์ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับที่อัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับคนที่ศรัทธาที่อีหม่านแล้วก็แล้วก็กระทำความดีทั้งหลายนะ ในส่วนของความดีนั้นมันมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะครับที่เราจะต้องเข้าใจนะครับเรื่องการบริจาคนะครับเรื่องการอ่านอัลกุรอานนะครับการ อดทนในการที่จะไม่ทำตามอารมณ์ไม่ทำตามนัฟซูนะครับแม้แต่การพูดนะครับการการพูดในสิ่งที่ดีๆพูด ด้วยคำพูดที่ดีก็เป็นความดีนะครับสิ่งที่ที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้นั่นเองอัลลอฮฺบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาและก็ทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะ แน่นอนเนี่ยเราจะให้พวกเขาเนี่ยพำนักอยู่ในห้องพิเศษแห่งสวนสวรรค์นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าเป็นเป็นสวรรค์ชั้นฟิรดาส์นะครับสวรรค์ชั้นสูงสุดนะนะครับ แล้วก็เบื้องล่างของมันก็มีลำน้ำไหลสายไหลผ่านเนี่ยที่ว่าเราได้เข้าใจกันเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำนะเบื้องล่างก็จะมีลำน้ำไหลสายนี่ไหลผ่านพวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนะถ้าใครที่ได้เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้อยู่ตลอดนะครับ อัลลอฮ์บอกว่ารางวัลของผู้กระทำความดีนั้นช่างประเสริฐแท้ๆนี่คือสิ่งสุดท้ายสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้นะครับ สิ่งที่ ตาที่เราไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินแล้วก็ประสาทความคิดโสตประสาทไม่เคยได้สัมผัสถึงหรอกนะครับแต่เมื่อได้พบได้เห็นได้สัมผัสแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันว่าเรานั้นต้องมีความพอใจนะเราก็จะต้องเชื่อแล้วก็ต้องอีหม่านนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะตอบรับ รับการตอบแทนจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยถ้าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาเป็นผู้ที่อีหม่านแล้วก็กระทำความดีนะครับ อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าอัลลอซีนะซอบรุวะอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน บรรดาผู้ที่อดทนนะผู้ที่ซอบัตอดทนมีความขันติเนี่ย นะครับและพวกเขามอบหมายไว้วางใจแด่พระเจ้าของพวกเขา นะคืออดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อการ ที่เราอาจจะต้องถูกทดสอบนะครับในบางเรื่องหรือในหลายๆเรื่องก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคนที่ มนุษย์เราเราที่พระองค์รัตนาสร้างมาให้มามีชีวิตดุนยาเนี่ยนะครับ จะต้องถูกทดสอบทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องความทุกข์ยากความยากลำบากความเจ็บป่วยนะครับความขาดแคลนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนั่นคือการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเรานั้นจะต้อง เอ่อสามารถอดทนแล้วก็ตั้งรับให้ได้นะครับแล้วก็พวกเขานั้นมอบหมายไว้วางใจแด่พระเจ้าของพวกเขานะแต่ว่าการอัลลอฮ์คือมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ไอการมอบหมายตัวนี้บางคนนี่ยังเข้าใจผิดนะครับ คือคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะการมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลานี่คือหมายถึงเราจะต้องทำให้เต็มที่เสียก่อนนะ ทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดให้รอบคอบแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ก้าวข้ามความวิตกกังวลความกลัวนั้นออกไปให้ได้นะครับแล้วก็ลงมือทำนะจากนั้นเราก็ขอดุอานะครับมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่บางคนนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องคือเราจะต้องทำด้วยนะครับเหมือนเราเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยครับก็จะต้องหาวิธีการในการรักษาตัวเองในการที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่จะหายจากโรคไปเพราะโรคทุกโรคนั้นมันมียารักษาหมดนะ รักษาเราทำซะก่อนเราทำให้เต็มที่เลยแล้วก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือเรามี มี ทุกข์ยากเราก็หาวิธีการแก้ปัญหาซะก่อนนะ หาวิธีการแก้ปัญหาให้ให้สุดความสามารถของเราแล้วก็แล้วก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการขอดุอาด้วยนะครับนั่นแหละครับทุกอย่างนะคืออยู่ที่ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่เราก็จะต้องทำด้วยนั่นเองนะครับ อัลเลาะห์บอกนะครับในการดำเนินชีวิตของบรรดามุมินผู้ศรัทธาในโลกดุนยาเนี่ยนะครับว่า เวลาที่มันผ่านไปเหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเป็นเอ่อ เป็นสิ่งทดสอบแล้วก็เป็นความเพลิดเพลินนะเป็นสิ่งที่ บางทีมันก็หาสาระอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปยึดติดอยู่กับ อยู่กับสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตสิ่งที่มันจะมี อิทธิพลต่อหัวใจของเราหรือทำให้เราสนุกสนานเพลิดเพลินเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกนะครับในซูเราะห์อายะห์ที่หกสิบสี่นะครับซูเราะห์เดียวกันนะครับ วะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลลาละฮบูวะละอิบูวะอินนัดดารัลอาคิเราะห์ละฮิยัลฮายาวานเลากานูยะละมูนนะครับ พระองค์บอกนะครับว่าและการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่อื่นใดเลยนะครับเว้นแต่เป็นการละเล่นแล้วก็การสนุกสนานร่าเริงเท่านั้น นะครับเราจะเห็นนะครับว่าในดุนยาเนี่ยมันก็จะมีแต่เรื่องเรื่อง สนุกสนานร่าเริงเป็นการละเล่นนะครับมีกีฬามีความบันเทิงต่างๆทุกอย่างทุกวันนี้ใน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 รายการทีวีทั้งหลายก็จะมีเรื่องแบบนี้นะครับไม่กีฬาก็การกับบันเทิงแล้วก็สนุกสนานนะเพลงบ้างอะไรบ้างต่างๆพวกนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่ มันหาสาระอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับนะแต่ถ้าเราไปยึดติดกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มากนะจนทำให้ลืมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันก็จะเกิดการขาดทุน อัลเลาะห์บอกและแท้จริงสถานที่ในปรโลกนั้นน่ะแน่นอนมันคือชีวิตที่แท้จริงหากพวกเขาได้รู้ นะครับ ก็เป็นชีวิตที่ไม่สูญสลายนะครับในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราจะต้องไปอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิตในดุนยาเนี่ยครับเราจะต้องมีหลักคิดให้ดีด้วยนะครับ เพราะการที่จะมาอยู่ในดุนยาเนี่ยมันมาอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองนั้นสิ่งที่เราควรจะตักตวงให้มากนะก็คือการสะสมนะครับสะสมความดีสะสมอามัลที่ซอและห์นะครับตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับเหมือนกับที่เราได้พยายามเนี่ยครับมาสร้างอามัลสร้างความดีของเราในการที่มาร่วมกันในการละหมาดที่มัสยิดนะครับอันนี้เราทำได้ทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรด้วย นะครับเพียงแต่เรานั้นบังคับตัวเรานะครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่เราไม่ได้เดินทางไม่ได้ มีภารกิจอะไรที่ที่จำเป็นนะครับมากก็จะต้องต้องต้องหาเวลาปลีกตัวเราดึงตัวเรามาสู่มัสยิดซึ่งเป็นบ้านของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการที่มาสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้หัวใจของเราได้ผูกพันกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับและถ้าเราทำอยู่เป็นประจำเป็นประจำสม่ำเสมอก็จะเกิดความเคยชินนะครับ เหมือนกันนะฮะตรงกันข้ามสำหรับบางท่านที่ไม่เคยมาเนี่ย นะครับก็อาจจะไม่เกิดความเคยชินนะครับแล้วก็ มันก็ทำให้บางครั้งมันมีความรู้สึก ที่ว่า ไม่กล้าที่จะมาบางคนนะครับอันนั้นก็เนื่องจากการกระซิบกระซาบของชัยฏอนนะครับเพราะชัยฏอนนั้นมันพยายามที่จะขัดขวางขัดขวางมนุษย์เนี่ยไม่ให้เข้ามาสู่เส้นทางของการทำความดีนะขัดขวางทุกอย่างสารพัดเหตุผลนะครับแต่ถ้าเรานั้นพยายามเอาชนะให้ได้นะครับแล้วก็คิดว่าการที่เรานั้น ดำรงไว้ซึ่งคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะนั่นเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดที่เรานั้นจะได้กระทำนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นะครับอัลเลาะห์บอกนะครับว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดเลยเว้นแต่เป็นการละเล่นแล้วก็การสนุกสนานร่าเริงเท่านั้นนะครับและแท้จริงสถานที่ในปรโลกนะครับในวันอาคิเราะห์ที่พระองค์ได้เตรียมเอาไว้ให้นั้นนะมันคือชีวิตที่แท้จริงเนี่ยหากพวกเขานั้นได้รู้นะครับนะครับได้รู้ว่าเราจะได้รับการตอบแทนในวันอาคิเราะห์นะครับนั่นเองแล้วก็ในท้าย สุเราะห์นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าวัลลซีนะญาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานาวะอินนัลลอฮะละมะอัลมุฮซินีนนะครับ และบรรดาผู้ที่ ต่อสู้ดิ้นรนในทางของเรา แน่นอนเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา สู่ทางของเราและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้กระทำความดีทั้งหลาย นะครับ อายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ก็ยืนยันเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าใครก็ตามที่ต่อสู้ดิ้นรนที่ทำญิฮาดคือต่อสู้ดิ้นรนตรงนี้นะคือหมายความว่า ด้วยตัวของเขานะต่อสู้กับนัฟสูของเขาเอง ต่อสู้กับอารมณ์ฝ่ายต่ำของเขานะครับต่อสู้กับการกระซิบกระซาบการชักจูงของชัยฏอนที่จะดึงเราไปสู่ในทางที่ผิดในทางที่ชั่วเนี่ยนะครับหรือขัดขวางเราไม่ให้ทำความดีเนี่ยคนนั้นเนี่ยต่อสู้เรื่องนี้นะครับนะอัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องเนี่ยแก่พวกเขา พระองค์จะประทานทางที่ถูกต้องให้ให้เขาได้ตัดสินใจที่ถูกในการที่จะดำเนินชีวิตนะครับจะไม่ติดกับดักของชัยฏอนจะไม่ติดกับดักของอารมณ์ฝ่ายต่ำของเรานะครับอัลลอฮ์ยืนยันว่าแน่นอนเรานั้นจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง แก่พวกเขานะเพราะฉะนั้นเราเนาะก็จะต้องตั้งหลักให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามาทำสงครามอยู่ทุกวันเลยคือทำสงครามกับนัฟสูของเราเองตัวของเราเองนะครับในการที่จะบังคับตัวเองให้หันมาตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำความดีทุกอย่างนะอุปสรรคมีอยู่ตลอดนะครับปัญหามันมีอยู่ตลอดนะครับ แต่เราก้าวข้ามผ่านมาให้ได้นะครับอย่ายอมแพ้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มองว่า แม้งานในดุนยาจะสำคัญนะครับ <coughs> แต่คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะสำคัญกว่านะต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับอัลลอฮฺบอกว่าและแท้จริงอัลลอฮฺนั้นทรงอยู่ร่วมกับผู้กระทำความดีทั้งหลายนะครับอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอยู่ร่วมกับเรานะทุกครั้งนะครับที่ เราเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหาในการดำเนินชีวิตเนี่ยจะต้องต้องขอดุอาขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทำยังไงพี่น้องอัลลอฮฺบอก ยาอัยยูฮัลลซีนามุสตะอีนูบิศศอบริวัสศอลาฮ์อินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีน <coughs> บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะจงใช้ความอดทนนะครับแล้วก็การทำละหมาดนะอดทนด้วยแล้วก็การทำละหมาดควบคู่กันนะครับทั้งละหมาดทั้งฟัรดูละหมาดทั้งซุนนะห์ต่างๆนะทั้งละหมาดในยามค่ำคืนนะละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตสต่างๆพวกนี้นะครับสองอย่างนี้นะครับใช้ความสามารถอดทนแล้วก็การทำละหมาดอย่างเคร่งครัดเนี่ย มาขอความช่วยเหลือจากเรานะ ใช้สองอย่างนี้แหละเป็นเครื่องมือนะครับในการดุอาในการขอความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงเราไม่ต้องผ่านใครด้วยนะสื่อโดยตรงที่เราโดยตรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับเพราะอะไรนะอัลลอฮฺบอกอินนัลลอฮะมะอัลมุฮซินีนแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงอยู่ร่วมกับผู้กระทำความดีทั้งหลายนะคนที่กระทำความดีคนที่ มีตักวามีอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับพระองค์จะอยู่ร่วมกับเขานะแล้วก็จะตอบรับดุอาของเขานั่นเองนะครับก็ขอให้เราเชื่อมั่นนะครับตรงนี้นะครับส่วนการที่เราจะได้รับแบบไหนอย่างไรนั้นเป็นสิทธิของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งพระองค์นั้นจะประทานให้โดยที่เรานั้นไม่รู้นะครับเราอยากได้นะครับสิ่งที่เราขอเนี่ยเราอยากได้ทุกคนนะครับแต่สิทธิในการให้เนี่ยเป็นของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์นั้นทรงรู้ว่าจะให้เราแบบไหนให้เราอย่างไรให้เราเท่าไหร่นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะทรงรักษาเราไว้ป้องกันเราไว้นั้นไม่ให้ออกนอกแนวทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็ขอให้เรานั้นมีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นใจนะครับในการตอบรับดุอาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรานั้นได้ใช้ ความสามารถของเราให้เต็มที่นะครับในการทำการต่อสู้ในการทำญิฮาดนะครับในการเสียสละทรัพย์สินในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียสละกำลังของเราความคิดของเรา ในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกว่าแน่นอนเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขาสู่เส้นทางของเรานะเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้สู่เส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและสมที่เราได้ขอดุอาในละหมาดนะครับว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิดนะครับก็ให้เรานั้นได้พยายามขอดุอามากๆนะครับแล้วก็ ทำปรับตัวของเราปรับความคิดของเรานะครับให้ดีนะครับพร้อมที่จะรับกับการทดสอบในแต่ละวันที่มันผ่านมานะครับบางทีอาจจะมีสุขบ้างก็อัลฮัมดุลิลลาห์ทุกข์บ้างก็ซอบัตอดทนนะครับแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดว่าเรามาอยู่ในดุนยาเนี่ยแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับเมื่อถึงเวลาของเรานั้นเราก็จะต้องทิ้งทุกอย่างไว้ในดุนยาเนี่ยแล้วก็กลับไปพบกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองขอให้เรากลับไปในสภาพของคนที่กตัญญูรู้คุณคนที่มีอีหม่านแล้วก็เป็นผู้ที่ ปลอดปราศจากการทำชิริกการทำภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองแล้วก็กลับไปในสภาพที่พร้อมนะครับที่จะได้รับการตอบแทนด้วยความดีจากพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์